ClickNews TV เทปนี้ไปกันที่ นายพิชัย นริพทะพันธุ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ เป็นประธานในพิธีประกาศผล และมอบถ้วยรางวัลพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี แก่ผู้ชนะการประกวดสินค้าเกษตรนวัตกรรมไทย ระดับประเทศ Agri Plus Award สองพันยี่สิบห้า โดยมีผู้สนใจนำสินค้าเกษตรนวัตกรรม ร่วมสมัครถึง สองร้อยห้าสิบเอ็ด ผลงาน ใน สาม ประเภทการประกวด ได้แก่ กลุ่มผลิตภัณฑ์อาหาร กลุ่มผลิตภัณฑ์ที่ไม่ใช่อาหาร และกลุ่มผลิตภัณฑ์หรือบริการเกษตรนวัตกรรมใหม่ สำหรับ Agri Plus Award ถือเป็นรางวัลอันทรงเกียรติที่เป็นกำลังใจ และเป็นแรงผลักดันให้ผู้ประกอบการ ผู้เริ่มต้นดำเนินธุรกิจ นักวิจัย นักเรียน นิสิต และนักศึกษา ได้แสดงศักยภาพทางความคิด พร้อมทั้งนำเสนอผลงาน ในการพัฒนาสินค้าและบริการเกษตรนวัตกรรมใหม่ ที่มีความโดดเด่น และสามารถพัฒนาขีดความสามารถทางการแข่งขัน และสร้างความเข้มแข็งให้กับผู้ประกอบการได้อย่างยั่งยืนค่ะ
มีการแจกรางวัล Agri Plus Award นะครับ เป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้นะครับ ของสมเด็จพระเทพ นะครับ ที่ท่านกรุณา พระราชทานรางวัลให้กับผู้ชนะ Agri Plus Award นะครับ ประเทศไทยยังไงก็ต้องเป็นประเทศเกษตรนะครับ การที่จะต้องพัฒนาสินค้าเกษตรให้มีความเป็นพิเศษ หรือว่ามีลักษณะพิเศษเนี่ยเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญและจำเป็นกระทรวงพาณิชย์เห็นความสำคัญเรื่องนี้นะครับ เลยดำเนินการเรื่องนี้ว่าจะทำอย่างไรให้เกษตรกรเรามี สามารถพัฒนาและมีผู้ประกอบการสามารถพัฒนาให้มีรายได้เพิ่มขึ้น ยกระดับสินค้าให้มีความพิเศษนะฮะเราจะไปผลิตสินค้าเดิมๆเก่าๆแล้วไปแข่งขันกับคนอื่นเนี่ยคงคงไม่ได้แล้วแต่จะต้องส่งเสริมให้ผู้ประกอบการเราพัฒนาสินค้าเกษตรเราเพื่อให้เกษตรกรเรามีรายได้เพิ่มขึ้นด้วยนะฮะและขณะเดียวกันก็สร้าง เอส เอ็ม อี รุ่นใหม่ให้เกิดขึ้น เอส เอ็ม อี รุ่นใหม่ของไทยเนี่ยเรามีปัญหาเรื่อง สัดส่วนของรายได้ของ เอส เอ็ม อี ต่อ จี ดี พี นะครับ เอส เอ็ม อี เนี่ยมีรายได้รวมแล้วแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี เอง ส่วนประเทศต่างๆที่หรือประเทศพัฒนาแล้วเนี่ยเขาต้องมี ห้าถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับทำอย่างไรที่จะต้องทำให้ เอส เอ็ม อี ของเราเนี่ยมีการมีรายได้เพิ่มขึ้นสร้าง เอส เอ็ม อี ใหม่ๆขึ้นมาเพิ่มขึ้นโดยเฉพาะ เอส เอ็ม อี ทางด้านการเกษตรเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญนะผมเองอยากจะส่งเสริมให้เรื่องนี้นะครับวันนี้ปีนี้มีผู้เข้าประกวดมากขึ้นถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะก็อยากเห็นว่าปีหน้าจะมีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับอยากเห็นเป็นพันๆรายเลยอยากเห็นมีการคิด innovation ใหม่ๆนะฮะและนี่ก็เชื่อมโยงกับการที่จะต้องมีสิทธิบัตรทางปัญญานะครับจะต้องมามาจดทะเบียนให้รู้สึกว่าเออเป็นสินค้าพิเศษเราเราต้องมีสินค้าที่จะมี ลักษณะพิเศษเนี่ยเยอะๆมากๆ เพื่อที่จะพัฒนาประเทศให้ก้าวหน้าต่อไปขณะเดียวกันเราเองเหมือนที่ผมตอกย้ำเมื่อเมื่อเมื่อวานนะครับ ก็คืออยากเห็นค่าเงินบาทที่อ่อนหน่อย เอส เอ็ม อี ตอนนี้เนี่ยมีปัญหาเรื่องหนี้เยอะ เนื่องจากว่าเศรษฐกิจเราโตต่ำมานาน และยิ่งเจอภาวะโควิดเนี่ย เอส เอ็ม อี เราก็เจอปัญหาเรื่องหนี้ค่อนข้างกันมาก ทำอย่างไรจะแก้ปัญหาเรื่องหนี้ได้ เอส เอ็ม อี ที่ยังมีโอกาสรอดนะครับ หมายความว่าถ้ายังพอมีรายได้มากบได้ เราจะ structure หนี้อย่างไรนะก็ฝากทั้งแบงก์ชาติ ฝากทั้งกระทรวงการคลังเนี่ยให้มีการแก้ไข เอส เอ็ม อี ของเราให้สามารถก้าวหน้าขึ้นไปได้ อันนี้คือจากและเฉพาะค่าเงินบาทซึ่งค่อนข้างที่จะแข็งมากเนี่ยก็จะทำให้ เอส เอ็ม อี ที่เกี่ยวกับการส่งออกเนี่ยสามารถที่จะทำไม่สามารถที่จะแข่งขันได้ อยากจะให้เห็นค่าเงินบาทที่อ่อนลงนะฮะอันนี้คือสิ่งที่อยากเห็นอย่างนี้ครับ คือที่ผมพูด สามสิบหก สามสิบเจ็ด บาทเนี่ยเพราะอะไร เพราะอะไรเพราะสมมุติว่าเราโดน tariff ที่ สิบเปอร์เซ็นต์สมมตินะฮะถ้าเราลดค่าเงินเรา สิบเปอร์เซ็นต์เราก็ยังมีราคาเดิมเห็นไหมฮะอันนี้คือสิ่งที่ไม่ได้พูดมั่วเองหรือคิดเองนะฮะคือคำนวณไว้แล้วนะถ้าสามารถเราสามารถลดค่าเงินเราลง สิบเปอร์เซ็นต์ได้ ถ้าเราโดน tariff สิบเปอร์เซ็นต์เราก็ยังเท่ากับราคาด้วยราคาเดิม อันนี้คือสิ่งที่เราคิดไว้ล่วงหน้าเหมือนที่บอกนะกระทรวงพาณิชย์เนี่ยเราคิดล่วงหน้าทุกเรื่องนะครับ อะไรที่เราคิดว่าเป็นประโยชน์กับประเทศเป็นทิศทางของประเทศจะก้าวหน้าต่อไปเนี่ยเราจะคิดเรื่องนี้ครับ